คิดถึงได้ป่ะของแสนนากา
คิดถึงเธอใจจะขาด
เธอเสื้อดำเกงไป
แม่งแบงค์ตั้งกล้องไงเก็บทุกช็อตเนี่ยอ๋อเพลงนี้เฮียเราเล่นแต่เด็ก
แม่งมันเพลงไวนะ
คนไม่แน่นอนมันยกย้อนเหลือเกินนะใจ
เต้นไงวะ
ใจคนไม่ต้องใจเย็นต้องแบบค่อยๆ warm ค่อยๆ warm
ไรนั่นเรื่อง
ราวมาใจฉันสับสนวกวนเพราะคิดถึงเธอ มันรำเพ้อถึงเธอทุกคำเช้า
อ้าว
ทำไมขนมมันเยอะจัง
เคยลองหักห้ามใจ
ทำไมขนมมันเยอะจังซื้อมาปะ
ซื้ออยู่แหม ใจคนไม่เหมือนกันคิดถึงฉันบ้างไหมละคน จากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอสักทีไม่รู้ทำไม อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ
ไม่ได้กดอัดใช่ไหม
กดอัดแล้ว หรืออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว คิดถึงเธอ
เบ๊อะไรวะ
ผ่านแล้วหนึ่งบทเพลงครับ
กี่ได้ไง
เขาเดินเข้าออกในซอยทุกวันเพื่อนฝูงทุกคนต่างรักใครเขา ทุกๆตอนเช้าแต่งตัวไปเรียนไม่เคยจะเกณฑ์
ไหนลูก
เจ้าเด็กหนุ่มของแม่ เลิกเรียนเลิกเรียนกลับมาตามเคยไปโคนรถเมล์ยังเก่า คิดถึงการข้าว
จ้า
มีแม่พ่อร้อง
พอแล้วแม่ลุกได้แล้ว
แต่แล้ว
วันนี้ไป
ไปมี
แกล้งเพื่อนได้ปะ
จะพูดว่าเราบอกด้วยอย่าแกล้งเพื่อนได้ปะ
เอาใหม่ดีกว่า
ถ่ายยับเลยนะ
เอาใหม่ดีกว่าครับ
ที่ยังไงก็
รักรักเธอ
ลงแนะน
แม้ว่าเจอใครได้น้ำไว้เนี่ย
เฮ้ย
เธอที่เดินไป
ใครวะ
ไอแมนไม่ไหวแล้วดูแล้ว
ว่าเช่ อยากกอดหัวใจของฉัน
เอาไว้นานนานแค่เพียงฉันคิดว่าเธอจะจากไป ใจมันวิวทุกที ดี เอ่ยคำสัญญาบอกว่าจะไม่มีวัน ที่จะทำให้ฉัน
จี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 
ต้องหวั่นไหว
เอาแค่นี้ก็เป็นโซ โลฉันไม่นานเข้าไว้
ฮะ ไปริมสระ
ไปริมสระดีกว่าถ้าใครจะชงเหล้าให้เราวะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้อ้อม
ดีไง
อ้อมให้เบ
เดี๋ยวก่อน อุ้ยเชี่ยลีด้วยเนี่ย เฮ้ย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 
ค่อยๆ ว่า ไม่ใช่หมายถึงข้างๆว่าอ่อนให้มันไง
เฮ้ยแบงค์แบงค์แบงค์กีตาร์แบงค์แบงค์แบงค์
ไอโอ
แบงค์กีตาร์
ไอโอ
แบงค์แบงค์แบงค์
คุยกันเอง
โอ้ยเหี้ย
แล้วไอ้นี่ก็
จังไวยังไวมึงพูดเหี้ย ไอแมนที่มึงล่ากอย่างตุ๊กตาเลย
โอ้ยไม่ดูดิแมงกับจังไร
เฮ้ยฝ้ายเอาโทรศัพท์ไปเก็บเองก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าเฟรมเดี๋ยวไม่เอาเฟรม
เดี๋ยว
เออตรงนี้
ต้องลงมามึงต้องลงมา
อ่ะเธอเล่าเล่าให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงลากเกียร์เบลงมาก่อน
มึงต้องลงมา
เติมเบียร์ให้เอออ๋อคนเติมเบียร์เติมเบียร์เติมไป
มึงให้ไอ้ทายมาเติมแล้วทำไมถึงแบบ เราเราเราไม่เราเห็นนะอ้อมแบบว่า ไปนะ
เมาแล้วเออนักข่าว
พี่เบ
เบมึง
พาสาวแล้วนะ
แทนคุณพูดได้เลย
กับข้าวอยู่ตรงนี้นะไอ้นุ่นอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ย
ไม่เราว่ามันมันมันคลาสสิกไงก็เลยแบบ
คลาสสิก
คลาสสิก
เรารักเขาใช่ไหม
ไม่คลาสสิก
เรารักเขาใช่ไหมเราถึงทำให้ถูกปะ
ก็รักเลย
เออมึงรักปะ
ก็รักแหละ
รักด้วย
ก็รักแหละ ไม่
เหี้ยตูดทำมา
ไม่เห็นนะปังเนี่ย
ไอ้เหี้ยตูดแตกแล้วไอ้สัส
ไอ้เหี้ยถ้ามันจำขึ้นมาแล้วมึง
แมนบอกเลยให้
ว่า
เมียมึงเก่งไหนก็มึง
ไป
เมียมึงเก่งไหนเข้าวินมึงดูแลเมียมึงด้วย
ป้ายมึงหิวไม่บอก
ไม่ไม่กล้าขึ้นเลยอ่ะ
ว่าไม่ดูวินเลยวะ
ไม่กล้าขึ้นเลย
ไปเรียกไอ้ทายมาไอ้ทายคนนึงเหรอไอ้ทายคนนึง
วินเต้หมด
เพื่อนอะ
ช่วงนี้
เพื่อนมีแค่นี้แหละ
อีเลว
ทำไมอ้อมถึงคบกับเบย์
เหงาหรือว่าอะไร
ไม่ตอนนั้นไม่มีแฟนไง
อ๋อไม่มีแฟนใครก็ได้ใช่ไหมช่วงนั้น
ไม่ใช่
อ๋อเบคือแบบเห็นความดีอะไรในตัวเบถึงได้
ไม่ตอนแรกก็คุยกันเฉยๆไงก็คือ โคบอกว่าให้คุยกันแล้วแล้วแต่จะคุยกันก็คุยกันก็เลยคุยกัน
แล้วแบบ moment ไหนที่ประทับใจเบที่ตัดสินใจคบกัน
เหมือนสัมภาษณ์งานแต่ง
เออกูก็ว่าสัมภาษณ์อะไร
เอาดิ
ไม่ไม่ไม่เอา
เออ ไม่คือแบบ
กูอยากรู้
บิวเพื่อนอยู่ให้แบบเออ
เอาจริงนะเบย์อะเพื่อนสนิทเราแมนเพื่อนสนิทเราแบงค์เพื่อนสนิทเราแต่แต่อ้อมเข้ามาในชีวิตอะเบย์เราไม่เคยรู้เลยอยู่ๆก็โผล่มา
moment ไหน
อยู่ๆก็โผล่
เอ้ยจริงๆนะเว้ย
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเหี้ยคนหรือตัวเหี้ยอะไรวะ
ไม่อันนี้จริง
ไม่แต่ว่าเบเบวันแรกที่คุยกับเราใช่ป่ะที่ไปเขาใหญ่มันก็แท็กเราเลยนะ
ไม่เรารู้ว่า
อ๋อคือความชัดเจนใช่ไหม
นั่นคือครั้งแรก
ไม่เรารู้ว่า
ที่เบย์กับแมนแล้ว
อ๋อครั้งแรกอาจจะโปรโมชั่นไงอาจจะแบบเป็นโปรโมชั่น
เฮ้ยพูดเหมือนเพื่อนเลย
เอออาจจะเป็นโปรโมชั่นคิดดี
เรารู้ว่าเบย์แท็กเรารู้ว่าเฮ้ยแท็กกับคนนี้อะไรเงี้ย
เพื่อน
ตอนแหล
เพื่อนเพื่อน
ๆส่งศูนย์
จริงๆเราอ่ะสนิทกับมันมากนะเว้ยเอาจริงแต่แต่เราก็ถามไปงั้นแหละจริงๆอยากรู้แซวๆไปงั้นแหละ
เอาดิเฮ้ยยกด้วยดิยก
เพราะว่า
ยกด้วย
ไม่เพราะว่าเบย์
อ๋อเออยกด้วยแล้วก็วนไปวนไป
ขับรถให้ก็มีนะ
ได้กันแล้วด้วย
ไม่ไอ้ยี่เนี่ยชอบข่มคนอื่น
กูข่มมาตรงไหนอะกูถามอะไรกูอยาก
ทุกคนให้กูเล่าเล่าแต่คนแรก
อ่ะไอหมูอ่ะข่มไอหมูยังไงบ้าง
อีโมคม
ไอหมูข่มเบย์ใช่ไหมแต่พูดไอเบย์พูดไปไอหมูแน่นอน
ไม่เราไม่ได้เข้าข้างเพื่อน
ไฟไหนอ้อม
อ๋อ
ไฟอยู่นู่น
อ้อมเราไม่ได้เข้า
โก เออเมียกู
เราไม่ได้เข้าข้างแต่เพื่อนเราเป็นคนอย่างที่แม่บอกข่ม
ข่มถ้าเป็นคนเป็นคนข่ม
เราไม่รู้ว่าเธอเข้าใจหรือเปล่า
ไม่อาจจะไม่ได้ข่มคืออาจจะแสดงความเป็นผู้นำใช่ป่ะเออ
เราเจอมาทุกรูปแบบไปไปนอนไปไปนอน
มาเมียกูหาของกินมาเลยเต็มมือเลย
เบเบเบกระชากไฟลง
เราให้เอาจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่แบงค์ที่แมนพูดก็อยากให้ลงเอยกันด้วยเพราะว่าอายุปูนี้แล้ว
สาบาน
อยากให้ลงเอยกันจบ
สาบาน
เออสัตว์มันจะมีอะไรอีกวะ
สาบานพูดแม่เหมือนอยากให้เลิกกันไอ้เหี้ย
อยากให้ลงเอยกัน
อ๋อ
แต่งงานจบเพราะทุกคนเอเวก็มีลูกแล้วไอ้นี่ก็มีลูกแล้วมีกูคนเดียวโสด
ก็กำลังมีไงกำลังมี
กูไม่มี
ไอ้เหี้ยเมียท้องเหี้ยอะไรเป็นไร
ไหนเมียกูไหน
ไม่ท้องท้องป่องเป็นไร
ไม่อยู่แล้วไม่มี
ไม่เดี๋ยวแมนก็เร็วๆนี้แล้วเร็วๆนี้เร็วๆนี้ก็ท้องแล้ว
อายุ
คนไหน
ไม่ไม่ใช่ฝ้ายไม่ใช่ฮะอะไรนะ
เมื่อมากิน
อ๋อ มันบอกมีความซื่อสัตย์
ใคร
ไม่ฝ้ายบอกกูว่ามีความซื่อสัตย์
เรื่อง
ได้ยินว่าอะไรสัตว์ไปเยอะ
ไม่ใช่
มันคงไม่ด่าหรอก
ห้าทุ่มเท่าไหร่บ้าจะห้าทุ่มได้ไง
เอาจริงเราเราอะที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดอะเราอยากให้เพื่อนเราอะโอเค happy
ไอเบมึงไม่มีเหี้ยอะไรแก้ตัวหน่อยเหรอ
ไม่มี
ไอ้เหี้ยกล้องอัดอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงเพจแดกดึกเลย
แต่เบ
แท็กแท็กจุกดีกว่าหิวด้วย
อะ แต่เบมันยังไม่อยากจบตรงนี้
เรียกว่าอยู่ไอ้สัตว์
มึงดูมึงดูกล้องตรงนู้น
ดูกล้องด้วยหันไปหันหันหันดิ
ไม่ไม่เบดิเฮีย
อ๋อเมียเพื่อนเหรอ
ก็ต้องบอกเลยนะ
เออ
ไม่เอาจริงๆเราเราเราพูดใน อายุสามสิบบวกบวกบวกกันนะครับ
ก็อยากให้มองว่าเบคนตอแหลมาก มันไม่ค่อยดีอ่ะ
ใจเย็นไอ้เหี้ยเชียร์เพื่อนอยู่
อ๋อ
เชียร์ให้เพื่อนคบกัน
ไม่กลับกลับเลยเนี่ยถ้าพูดขนาดนี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออกลับเลย
เฮ้ยแต่เบย์เป็นนิสัยดีตั้งแต่แต่ไรแล้ว
มึงพูดยังไง
ไม่ตอนเบย์คบกับพลอยใช่ไหมมึงก็เห็นใช่ไหมคบกับพลอยอ่ะ มันก็เอาใจพลอยฮะ
พลอยพลอยเมื่อกี้หมวยหมวยเมื่อกี้หมวยไอ้พลอยพลอยแล้วก็หมวย
พลอยอ้วนๆอ๋อหมวยมีชื่ออะไรวะไอ้เหี้ยช่างแม่งมันไม่ต้องจำชื่อเอาเป็นว่าแบบตอนเบย์คบกับพลอยมันก็แบบเอาใจตลอดใช่ป่ะ
ต้องหักไปเลยตอแหลเจ็ดสิบเรื่องจริงสามสิบ
เอางี้ถ้าเบโทรหาว่าเดี๋ยวไปบ้านโปที่บางนาแค่นั้นแหละจบ
เดี๋ยวบ้านอยู่ไหน
ของสาม
อืม
ของสามใกล้ๆไอเบียอยู่ไหน อยู่ไหนไอ้เหี้ยคิดนานน้ำเหี้ยอะไรอ่ะ
ลืมอ่ะรัตนพิเศษไอ้สัตว์
น่ะ อ๋อใกล้ๆแค่นี้เองถ้าโทรปุ๊บเบต้องมาคือถ้าเกิดเบอยู่ไหนเราอยู่นี่โทรถ้าเกิดโทรปุ๊บมาโอเคไว้ใจได้
แต่แต่กู happy แต่แต่แต่เรา happy นะเพราะว่าอ้อมแม่งใส่ใจมากเลย
ใส่ใจเรื่อง
ทุกอย่างกูเห็นนะกูเห็นในโซเชียลคือแบบอ้อมแบบ ผ้าซักแล้วนะ
เออ
ในตู้เย็นมีอันนี้นะ ข้าวอันนี้นะเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้โอเคนะ
อ๋อ เฮ้ยเราไม่ได้เป็นเพื่อนอ้อมนี่หว่าเราต้องเป็นเพื่อนอ้อม
สำหรับเรานะ ไม่สำหรับเราไม่เราเห็นแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนเรายังไงอันนี้เราไม่รู้แต่
ไม่ถ้าเกิดมันมีจิตสำนึกอะไรอะมันก็ต้องรู้แล้ว
แต่สำหรับเราอะ สำหรับเราโอเคนะ
ไม่ถัง
อยาก
เออเกี่ยว
สำหรับเราโอเคจริงเนาะอ้อม
แล้วเราเราโอเคใช่ไหม
ถามมันมันโอเคไหม
เราไอ้แมนว่าไง
เรา
ไม่ไม่
ไม่ถ้า
อะไรแบงค์
ไม่อะเบลโอเคไหม
ไม่ถ้า
แบงค์อะไรกูเนี่ย
ถ้าเมียเราไม่โอเคเดี๋ยวเราโอเคก็ได้
อะไรนะ
เมียเมียเราไม่โอเคเรา
อ๋อ ไม่ไม่จริงจริง
ไม่ไม่แต่เราโอเคนะเพราะว่า เราอ่ะรู้จักเพื่อนเราดีแค่ไหนถูกปะไอ้เหี้ยเพื่อน มีคนทำให้อย่างเงี้ย เรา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 โอเคอ่ะ
แต่กูรู้ว่าเพื่อนเสร็จไว
แต่เพื่อนเราไม่รู้ยังไง
เฮียอะไรนะ
แต่เพื่อนเราแม่งไอ้เหี้ยเล่นตัวอย่างกับไอ้สารวัตรไอ้สัสเอ้ยไอ้เหี้ย
ทำงานเสร็จไว
เบ เถียงอะไรเนี่ย
ยิงเหมือนไอ้ยิงยิงเหมือนไอ้สารวัตรไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เบ้
หล่อเหมือนนั้นเด็กก็พูดไปดิ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไอ้แม่บอกว่ารู้ว่าเพื่อนเราเสร็จไว คือบอกทำทำงานเสร็จไว
เสร็จงานเสร็จงาน
ถามเบว่าแกจะแก้ตัวไหมเสร็จไวจริงหรือเปล่า
อันนี้เราพูดจริงนะเว้ยอ้อม
ไม่ถามอ้อมดีกว่า
ไม่เราไม่รู้เราไม่รู้
อ๋อไม่รู้
มึงนี่มึงถามอะไรกูเหมือนแบบ
ไม่เราไม่รู้จริงๆเราไม่รู้จริง
ไม่รู้จริงหรอ
ไม่รู้ไม่ไม่ได้หลับเลย
ฝ้ายฝ้ายกด stop หน่อยดิแม่งเข้าเรท อาร์ แล้วอะ กด